แล้วก็สุดท้ายแถมอีกเรื่องนึงหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอสไลด์ที่เปิดไว้หน่อย ก็ เรียกว่าเป็นจุดใหญ่เลยของ GDP เรานะครับ คือเรื่องที่อยากให้เป็นความรับผิดชอบของภาครัฐที่ควรเข้าไปดูแลอย่างด่วนเลยแหละ คือเรื่องของการศึกษานะครับ คืออันเนี้ยยังไม่ต้องพูดถึงว่า คุณภาพการศึกษาไทยเราเนี่ยสูงขนาดไหนนะครับ ว่ามีปัญหาไหม อาจารย์มีคุณภาพไหมอะไรเงี้ย ยังไม่ต้องถึงตรงนั้นด้วยซ้ำ เอาแค่ เด็กที่อยู่หลุดออกจากระบบการศึกษาเนี่ย คือไทยเราเนี่ยตอนเนี้ยเขาประเมินว่ามีเด็กที่อยู่ในวัยศึกษาที่เป็นการศึกษาภาคบังคับ คือประมาณอนุบาล 3 ถึงม.6 อะไรเงี้ย ประมาณ 10 ล้านคนครับ แต่ว่ามีประมาณ 1 ล้านคนที่หลุดออกไปนอกจากระบบนี้ก็ประมาณ 10% เลยทีเดียว เยอะมากนะครับ แล้วก็มีการ วิเคราะห์กันมานะครับว่า 1 ล้านคนเนี่ยที่หลุดไปจากระบบการศึกษานะครับ ทำให้ในระยะยาวแล้วเนี่ยเราสูญเสีย โอกาสที่จะสร้างแรงงานที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ เวลาเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาเร็วๆเนี่ย โตมาเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดปัญหาเชิงสังคมได้นะครับ พวกยาเสพติด พวกแอลกอฮอล์พวกเนี้ยมันจะตามกันมานะครับ คือมันไม่ได้มีแค่ปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่ว่าปัญหาเรื่องของสังคมเรื่องของครอบครัวเนี่ยมันตามมาด้วยนะครับ เขาประเมินกันว่าความเสียหายตรงนี้ต่อ GDP เนี่ย 1.7% เลยนะครับ ที่เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา ดังนั้นขอแค่ แก้ อาจจะไม่ต้อง 100% ก็ได้เนี่ย แต่ถ้าแบบภาครัฐเข้าไปดูแลตรงนี้ระยะยาวให้เด็กเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ใน ได้ไปเรียนมากขึ้นนะครับ เนี่ยผมว่าระยะยาวเนี่ยตัวศักยภาพเศรษฐกิจเนี่ยที่มาจากเรื่องของการศึกษาเนี่ยยังไงก็สูงขึ้น
ครับ
แล้วก็ถ้าไปยิ่งช่วยเรื่องของดูแลเรื่องของคุณภาพเรื่องของหลักสูตรการเรียนอะไรเงี้ยอัปเดตให้มันทันสมัยขึ้นหน่อยดีขึ้นหน่อยเนี่ยยังไงเนี่ยผมว่าอันนี้น่าจะ driver สำคัญที่สุดแล้วเรื่องของศักยภาพเศรษฐกิจไทยในระยะยาวนะครับ
ไอตัวเมื่อกี้ก็คือไปที่สมการแรกสุดเลย real GDP เท่ากับ population growth
ครับ
แล้วก็ตัวของ labor productivity ก็เป็นตัวขวาตัว
ใช่ครับ
productivity
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าเป็น productivity ที่สำคัญนะเพราะว่าแรงงานที่ไม่มี skill กับแรงงานที่ skill สูงเนี่ยมัน productivity มันต่างกันเยอะครับยิ่งถ้าเราสมมุติเราเนี่ยอย่างที่บอกถ้าประเทศเราจะไปในเรื่องของ เรื่องของ service ที่เป็นความ ภาคบริการที่มีความซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยก็ อาจจะคือเราอาจจะไม่ได้ต้องไปเก่งแบบวิศวกร engineer แข่ง AI อะไรกับต่างชาติเนี่ยแต่เรามีการศึกษาที่แบบคนจบมาแล้วทำงานที่ตอบรับกับอุตสาหกรรมพวกนี้ได้เนี่ยเช่นแบบคนที่เป็นคนดูแลคน หรือแบบหมอหรือพวกคนที่ดูแล เครื่องจักรอะไรเครื่อง ผลิตอุปกรณ์อะไรเงี้ยที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็ช่วยได้นะครับดังนั้นเนี่ยเรามาสรุปกันในสไลด์สุดท้ายนี้ครับว่า GDP 5% ไทยเป็นไปได้ไหมครับ
อืม
ตั้งต้นก่อนตอนนี้ศักยภาพใหม่ของ GDP ไทยเราเนี่ยอยู่ประมาณ 2% หลังโควิดมานะครับ อย่างที่บอกไปถ้าสมมุติแก้เรื่องการศึกษาได้เด็กหลุดออกจากระบบได้เรื่องของช่วยพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้เนี่ยเอาไปอีก 1.7% เลยคือเท่านึงไปเลยนะครับ เรื่องของ precision agriculture นะครับถ้าเรามีข้อมูลที่ดีขึ้นเรื่องของภาคการเกษตรได้เนี่ยช่วยให้เกษตรกร มีชลประทานที่เข้าถึงได้มีข้อมูลที่เข้าถึงมีแบบรู้ว่าควรจะปลูกอะไรราคาจะไม่ลงควรอะไรที่กำลังจะขาดแคลนอะไรที่คนกำลังปลูกน้อยอยู่ราคาจะขึ้นเนี่ย หรือแบบควรจะต้องให้น้ำให้ปุ๋ยอะไรเท่าไหร่เนี่ย ภาคการเกษตรตรงนี้เนี่ยอาจจะช่วยได้อีกสัก 0.8% แล้วก็เรื่องของอุตสาหกรรม wellness ที่พูดถึงเนี่ยอาจจะได้อีกประมาณ 0.5% ตรงนี้รวมๆกันเนี่ยก็อาจจะช่วยดันเศรษฐกิจไทยเนี่ยกลับไปอยู่ที่ประมาณ 5% ได้นะครับที่ สักกี่ปีแล้วนะสัก20กว่าปีที่แล้วนะครับที่เติบโตประมาณ 5% ซึ่งเดี๋ยวผมใบ้ไว้ก่อนว่าจริงๆตอนนี้ทาง ESU เรานะครับร่วมกับทาง Research เนี่ยกำลังทำ paper พิเศษออกมาอีก paper หนึ่งด้วยที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรม wellness โดยเฉพาะนะครับว่าสามารถจะมี potential ขนาดไหนที่แบบจะมาช่วยเศรษฐกิจเราได้จริงไหมมากขนาดไหนควรจะไปทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวอาจถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวอาจจะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนะครับว่า wellness เนี่ย ช่วยเราได้จริงหรือไม่ขนาดไหนนะครับ
ครับ ก็เรียกว่าตอนต้นรายการต้องบอกว่าหดหู่ แต่ว่าตอนท้ายนี่ถ้าเป็นเพลง
ครับ
Body Slam ก็ยังมีแสงสุดท้ายอยู่นะครับผมก็ยังมีลุ้นอยู่สำหรับเศรษฐกิจไทยนะครับยังไงวันนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลานะครับคุณทัศน์เดี๋ยวผมกับคุณทัศน์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ทุกวันอังคารนะครับเวลา
อา
13 น.ถึง 14 น.วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ